นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณ ปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องของภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะ การให้ทั้งปวง บุญกุศลใดๆที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้กระทำไปแล้วกับอาตมาภาพ แต่ยังค้างอยู่ด้วยเหตุบางประการ อาตมาภาพก็ขอชำระ บุญกุศล นั้นๆของญาติโยมให้สมบูรณ์ ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน พระคุณของแม่พระธรณี พระคุณของเทวดาที่นำมาเกิดเป็นมนุษย์ พระคุณของบิดามารดา พระคุณของครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แล้วก็พระคุณของท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ทุกๆท่าน อาตมาภาพก็ขอชำระพระคุณทั้งหมด ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน หนี้เวรหนี้กรรม ที่มีต่อสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาติ ทั้งจำได้จำไม่ได้ ทั้งรู้สึกตัวไม่รู้สึกตัว อาตมาภาพก็ขอชำระหนี้เวรหนี้กรรมเหล่านั้นทั้งหมด ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอโมทนา คุณโยมธนิตาศรีธัญรัตน์ ได้ร่วมทำบุญ หล่อ พระบรมปฐม ศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร หลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 มา 10,000 บาท คุณโยมสมบุญคุณโยมอากาศตั้นจาด ร่วมทำบุญ สร้าง พระศิวลีเถระแล้วก็ พระ กัจจยนะเถระ มา 2,000 บาท จรัสศรีเย็นวรแล้วก็ทองแท้เย็นบอน ร่วม ทำบุญ สร้าง พระศิวลีเถระและพระ กัจจยนะเถระมา500 บาท ขอโมทนา กับญาติโยมทุกๆคน ที่ได้ร่วมทำบุญกันมา ซึ่ง การทำบุญครั้งนี้ ถือว่า เป็นการทำบุญ ครั้งใหญ่ เพราะเป็นการ สร้าง มรดก เอาไว้ มรดก ก็คือการ ถ่ายทอด สิ่งที่ดีงามเอาไว้ การใช้หนี้ พระพุทธเจ้า ก็โดยการระลึกถึงพระคุณ ของพระพุทธเจ้าที่ทรง เหยียบ รอยพุทธบาทเอาไว้ แล้วก็ เป็นเหตุให้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็ได้ ตามมา เหยียบ รอยพุทธบาทไว้เหมือนกัน เรียกว่าเหยียบรอยไว้ ในที่เดียวกัน ก็เริ่มต้นจาก องค์สมเด็จนะองค์ปฐมนั่นเอง ฉะนั้นการ โยงไปถึงสมเด็จองค์ประถม เพื่อให้รู้ว่า ทุกที่ทุกแห่งทุกหน ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปนั้นล้วนแล้วแต่ เป็นรอยเดิม ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาแล้วทั้งนั้น อย่าง ต้นสีพระศรีมหาโพธิ์อย่างนี้นะตรงนั้นก็คือที่พระพุทธเจ้าประทับ ต่อสู้กับ มาร พร้อมไพร่พลมาร ชนะแล้วก็ชนะกิเลสมารที่นั่น พระวิหารเชตวัน ก็เป็นสถานที่ที่ เศรษฐี ในแต่ละยุคสมัย เคย เอา เงินบ้าง เอาอิฐทองคำบ้างไปปู แล้วก็ถวายเป็นมหาวิหาร นะก็คือเป็นสถานที่ที่ เคย เกิดขึ้นในทุกๆสมัย ที่พุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น ในอย่างสมัยพุทธเจ้าของพวกเราก็คือ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้ เอาเงิน ไปปู18 โกฏ นะทำให้เกิด พระวิหารเชตวัน นะ สร้างเสนาสนะอีก18 โกฏ ฉลองอีก18 โกฏ นั่นคือ มรดก ส่วน หลวงปู่ เทพโลกอุดร ก็คือผู้ ที่นำพระพุทธศาสนามาประกาศ ในสุวรรณภูมิมาเหยียบในสุวรรณภูมิ โดยมาพร้อมกับพระโสณ เถระนั่นเอง ส่วน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่9พระองค์ทรงธรรม ทรงทศพิธราชธรรมแล้วก็ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ ดำเนินตาม รอยพุทธเจ้า นี่คือความมุ่งหมาย ซึ่ง เป็นมรดก อันสำคัญ ซึ่งมรดก ที่แท้จริง ก็คือพระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง อย่างเช่นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง โปรดพระบิดา อุต ติเท นะปมัชชยะ ธัมมังสุจริตังจเร ธัมมจารีสุขังเสติ อัสมิง โลเกปรัมหิจะ บุคคลไม่พึงประมาทในก้อนข้าวที่บุคคล พึงลุกขึ้นยืนรับ พึงประพฤติธรรมให้เป็นสุจริต บุคคลผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้ แล้วก็โลก อื่น ซึ่งพระเจ้าสุทโธทนะ ได้ฟัง พระคาถานี้ ได้บรรลุเป็น พระ โสดาบัน เรียกว่าดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระธรรมนี้ ประพฤติธรรม ให้เป็นสุจริต ประพฤติบุคคลพึงประพฤติธรรม ให้เป็นสุจริต ฉะนั้นธรรมะญาติโยม มองเห็น ภายนอกนั้น ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ที่สำคัญก็คือภายใน คือจิตใจนั่นเอง ฉะนั้นการ สร้างบุญ สร้างกุศล การทำบุญทำกุศล สำคัญ ก็อยู่ที่จิตใจ ทำบุญ ที่เป็นบุญ ไม่ได้มีความอคติ ไม่ได้มีความโลภในบุญ หรือไม่ได้ ทำบุญโดย มุ่งหมาย ไปใน สิ่งที่ผิด อันเป็นทิฏฐิ เป็นความ หลง เป็นความโลภ ซึ่ง อยู่ที่จิตใจ เป็นสำคัญ ฉะนั้นบุญกุศลเนี่ย บางทีก็ไปติดกับ ยศ ติดกับตำแหน่งต่างๆ เกิด ทิฏฐิมานะขึ้น ฉันต้องก่อน เพราะฉันมาก่อน ฉันต้องดีกว่าเพราะฉันเกิดก่อนกว่า นั่นญาติโยมคือเป็นลักษณะ ทิฏฐิมานะ ถือตัวขึ้นมา กับบุญกับกุศล บุญกุศลนั้นก็คือการละ ทิฏฐิมานะ ละความโลภ ละความโกรธ ละความหลง ฉะนั้น การบูชาพระคุณ ก็บูชา อยู่ที่คุณงามความดี บูชา พระคุณที่แท้จริง พระคุณที่แท้จริง ของพระพุทธเจ้า พระคุณที่แท้จริงของ หลวงปู่เทพโลกอุดร พระคุณที่แท้จริงของ ในหลวงรัชกาลที่9ซึ่ง พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ จนถึง สมเด็จองค์ประถม ทรงมีพระคุณอย่างแท้จริง หลวงปู่ เทพโลกอุดร หรือพระโสณเถระก็ดี พระอุตรเถระก็ดี ท่านก็มีพระคุณ อย่างแท้จริงกับ ชาวสุวรรณภูมิ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงมีพระคุณอย่างแท้จริง กับประสบนิกรชาวไทย ทุกคน ฉะนั้นการ ได้ บูชาพระคุณ ของท่าน จึงเป็นการบูชาพระคุณอย่างแท้จริงเพราะว่า เป็นของจริง ท่าน ดำเนินตาม นะอย่าง ในหลวงนะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นพระองค์ ทรงดำเนินตามรอย พระพุทธเจ้า อย่างแท้จริง ฉะนั้น การบูชาพระคุณของพระองค์ จึง ประเสริฐที่สุด ที่ชาวไทยทุกคน จะต้อง รู้จักพระคุณ นะไม่ใช่ว่า ชาวไทยนะจะไม่รู้จักพระคุณของพระองค์แต่ที่อาตมาย้ำเนี่ยก็เพราะว่าที่สร้าง สมเด็จ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตรก็ดี หลวงปู่ เทพโลกอุดรก็ดี พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ดี เนี่ยเป็นมรดก เพราะ ทรงพระคุณ อย่างแท้จริง ที่เรา กระทำ ต่อบุคคลทั้งสามนี้ ชื่อว่า เป็นการกระทำบุญจริงๆ เหมือนกับเรากระทำบุญ คือเรากระทำต่อ พ่อของเรา แม่ของเราหรือพูดง่ายๆคือกระทำต่อบิดามารดาของเรา ซึ่งบุคคลทั้งสองท่านนี้ มีพระคุณต่อ เราจริงๆ ครูอาจารย์ก็เช่นกัน ท่านก็มีพระคุณ ต่อเราจริงๆ การกระทำ ต่อท่าน โดยการปฏิบัติ ต่อท่านนั้น เป็น บุญกุศลจริงๆญาติโยมนี่คือการ ประพฤติธรรม ให้สุจริต ตรงนี้ญาติโยม ธัมมังสุจริตังจเรบุคคลพึงประพฤติธรรมให้เป็นสุจริตก็คือ ใจให้ถึงธรรม และประพฤตินั่นเอง ญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการ สร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์ญาติโยม ซึ่งอยู่ด้านหน้า ท่านท้าววิรัมพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรมนะอันใหม่แล้วก็ร่วมทำบุญในการสร้าง เรือสำเภาแก้วสำเภาทอง ซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยม ปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีและพระศรีอริยเมตไตร ที่สำคัญที่สุดก็คือเรือสุพรรณหงส์นี้จะเป็นที่ประทับของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่9ของพวกเรา นะเป็นราชพาหนะของพระองค์ด้วย ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี194 063 6374ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี194 063 6374ญาติโยมนะสำหรับ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถ หลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะแล้วก็พระศิวลีเถระแล้วก็พระ กัจจยนะเถระญาติโยมก็ยังสามารถนะที่จะร่วมทำบุญทำกุศลได้อยู่นะเพราะว่าปัจจัย ยังไม่พอหรอกญาติโยมนะยัง ต้องการศรัทธาของญาติโยมอยู่อีกนะก็ร่วมทำบุญได้อยู่ เช่นเดิมนะญาติโยม ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์การ หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสานาค ใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธ วันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสสีอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังสุยอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพาน ของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปทวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้า ย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง ขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้เจริญพร